สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมหนูวังเวงครับกับช่อง Jaiyen family ครับวันนี้ตรงกับวันที่15 สิงหาคม 2567 ครับพรุ่งนี้เป็นวันที่ 16 สิงหาคมครับเป็นวันรวยของพวกเรานะครับเพื่อนๆฉะนั้นวันนี้ก่อนจะถึงวันรวยผมเลยเอาข้อมูลสถิติของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่เพิ่งจบไปจัดกันที่ฝรั่งเศสมีตัวเลขน่าสนใจหลายๆตัวเลยครับเพื่อนๆก่อนที่เพื่อนๆจะรู้ว่ามีตัวเลขอะไรที่น่าสนใจฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Jaiyen family ของหนูวังเวงไว้ด้วยนะครับเอาละครับเพื่อนๆเมื่อเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง Jaiyen family ของหนูวังเวง เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีตัวเลขที่น่าสนใจเกี่ยวกับกีฬาโอลิมปิกอยู่ด้วยกันหลายตัวนะครับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่เพิ่งจบไปที่ประเทศฝรั่งเศสนั้นจัดเป็นครั้งที่ 33 ย้ำ 33 แล้วครับเพื่อนๆมีประเทศที่เข้าร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้ถึง 206 ประเทศมีการแข่งขันทั้งหมดอยู่ 32 ชนิดกีฬานะครับรวมทั้งสิ้น 329 รายการมีตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับกีฬาโอลิมปิกก็หลายตัวแล้วแต่ที่เด็ดๆเดี๋ยวผมจะบอกต่อจากช่วงนี้นะครับว่าเลขเด็ดเอาละครับเรามาดูสรุปเหรียญกีฬาโอลิมปิกที่จัดที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับแข่งขันกันถึง 206 ประเทศด้วยกันแต่มีประเทศที่ไม่ได้เหรียญรางวัลก็มีเหมือนกัน ประเทศที่ครองเจ้าแห่งกีฬาโอลิมปิกก็ได้แก่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้ไป 40 เหรียญทอง 44 เหรียญเงิน 42 เหรียญทองแดงซึ่งเฉือนจีนไปนิดเดียวครับจีนได้ 40 เหรียญทองเหมือนกันแพ้ตรงที่เหรียญเงินครับได้แค่ 27 เหรียญเท่านั้นแต่เลขเด็ดนะครับที่เราน่าจะเอาไปประกอบหรือพิจารณาในการซื้อลอตเตอรี่ในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือของประเทศไทยเราครับเราคนไทยเราต้องใช้เลขของไทยครับประเทศไทยของเรานั้น ได้เหรียญเป็นอันดับที่ 44 เห็นไหมเหรียญรวมทั้งหมด 6 เหรียญ ถ้าให้หนูวังเวงนะครับ พิจารณาชี้แนะนำเสนออยากจะให้เพื่อนๆซื้อ 644 หรือไม่ก็ 446 เห็นไหมครับที่สำคัญดูนะครับ อันดับประเทศไทยอันดับที่ 44 ไปตรงกับจำนวนเหรียญของอเมริกาในตำแหน่งเหรียญเงินแสดงว่าวันพรุ่งนี้พวกเราถ้าแทง 44 พวกเราต้องได้เงินโอ้โหเป็นไงครับอันนี้เป็นเลขเด็ดโดยปกติผมไปสำรวจดูแล้วนะครับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเนี่ยเวลาประเทศไทยเราเข้าร่วมแข่งขันเนี่ยตัวเลขพวกนี้มันจะมาออกหวยในงวดถัดไปครับเหมือนกันครับงวดวันที่16 สิงหา 67 นี้เลขที่น่าจะซื้อจากโอลิมปิกน่าจะเป็นเลข 44 กับ 644 หรือไม่ก็ 446 คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ก่อนจากกันครับเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ร่ำรวยเฮงเฮงเฮงสวัสดีครับ